สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็น ข้อมูลนะครับ ชุดจับประกบนะครับสองตัวนะครับ สองตัวรัฐบาลงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในชุดนี้นะครับ จะเป็นการจับนะครับเหมือนเดิมนะครับจับชุดนะครับเลขเด่นนะครับสองชุดนะครับ มาจับ ประกบเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็หาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลตัวเลขนะครับผม ก็หลังจากที่เราได้ข้อมูลนะครับผมก็จะนำข้อมูลที่ จับมานะครับผมทั้ง สาม ชุดข้อมูลนะครับที่นำมาประกบนะครับ ก็จะนำมาเปรียบเทียบนะครับ เพื่อนะครับคัดหาตัวเลขนะครับ เลขเด่นนะครับชุดเด่นนะครับชุดที่ตรงกันนะครับ ชุดไหนตรงมากที่สุดนะครับก็หมายความว่านะครับชุดนั้นอาจจะเป็นชุดเน้นนะครับในงวดนี้นะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆท่านไหนที่ยัง ไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดชมข้อมูลนะครับทุกข้อมูลนะครับก็กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ได้เลยนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage นะครับสายหวยพารวยนะครับแล้วก็ ทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าสายหวยพารวยนะครับ ก็จะไปเจอข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับก็ มาชมกันเลยนะครับสำหรับชุดที่สามนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับข้อมูลนะครับชุดแรกนะครับ ก็เลขนะครับเลขชนนะครับ ชนเลขสามนะครับในชุดนี้นะครับผม ชนเลขสามนะครับ แล้วก็เลขที่เหลือนะครับเลขที่เหลือก็จะเป็นเลขนะครับ เป็นเลขสี่นะครับเลขห้านะครับ แล้วก็เป็นเลขหกนะครับ ส่วนชุดที่สองนะครับจะเหลือเลขหนึ่งนะครับเลขสองแล้วก็เลขศูนย์นะครับ สำหรับตัวที่ชนนะครับงวดนี้นะครับก็เป็นนะครับเลขสามนะครับในชุดนี้นะครับ ในชุดก่อนหน้านี้นะครับก็มีเลขที่ชนครับ ก็มีเลขที่ชนสองตัวนะครับชุดหนึ่งนะครับผม ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันตรงกันหรือไม่นะครับกับ ชุดที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถ้าตรงกันทั้งสามชุดนะครับก็เป็น มีโอกาสครับที่จะเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับที่อาจจะมาในงวดนี้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็นการจับนะครับนี่เป็นการจับชุดนะครับ จากตัวเลขที่เหลือนะครับชุดนี้นะครับสี่ ห้า หกนี้นะครับ สี่ ห้า หกนะครับผมนำมาจากชุดนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งด้านบนนะครับ สี่ ห้า หกนะครับผม ส่วนนะครับ ส่วนชุดนะครับหนึ่งสองศูนย์นะครับ ก็จะเป็นชุดด้านบนเหมือนกันนะครับ หนึ่งสองศูนย์นะครับ ก็นะครับนี่เป็นชุดข้อมูลนะครับ ที่เราสรุปได้นะครับ ก็จะมีชุด สี่ศูนย์ อ่า สี่หนึ่งนะครับ มี สี่หนึ่ง สี่สองนะครับ สี่ศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์นะครับ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ชุดหกศูนย์นะครับ ก็นะครับชุดข้างล่างนะครับก็จะเป็นนะครับ การจับนะครับตัวเลขนะครับเจ็ดแปดเก้านี้นะครับเจ็ดแปดเก้ามาจากไหนนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ชุดเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าจะไม่มีในข้อมูลทั้งสองชุดนี้นะครับ ก็คือเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ เลขที่ขาดไปนะครับศูนย์ถึงเก้าในทั้งสองชุดนี้นะครับก็คือเลขเจ็ด แปดแล้วก็เก้านะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงนำมาเขียนไว้นะครับที่ชุดนี้นะครับ แล้วก็นำมาจับกับเลขวิ่งนะครับก็คือเลขสามนะครับเมื่อสักครู่ที่เราได้พูดก่อนหน้านี้นะครับเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ถ้านะครับเลขนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่ ไม่ชนนะครับ ชุดสี่ห้าหกกับหนึ่งสองศูนย์นะครับ ถ้าในชุดนี้นะครับไม่มานะครับ แสดงว่านะครับชุดเลขชนทุชุดเดียวนะครับ ที่ชนเลขสามนะครับ ชุดที่มีเลขสามก็จะเป็นชุดนี้นะครับ จับออกมาได้ทั้งหมดนะครับ สามชุดนะครับผม ก็จะมีชุดนะครับ เจ็ดสามนะครับผมแปดสามนะครับแล้วก็ชุดเก้าสามนะครับ ก็มีทั้งหมดสามชุดนะครับผม ถ้ากรณีเลข ที่ไม่ชนนะครับไม่มานะครับ ถ้าเลขชนเลขเดียวมานะครับในชุดนี้คำนวณได้เลขนะครับสามชุดนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหก สิงหาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับเป็นแนวทางนะครับในชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ไปจับประกบนะครับ กับชุด ข้อมูลสองชุดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ลงคลิปให้นะครับ แล้วก็จะมาคัดหาตัวเลขนะครับชุดไหนนะครับที่ ตัวเลขตรงกันนะครับก็จะนำไปเป็นชุดเด่นนะครับสรุปให้ในงวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวจะมี ชุดเลขเด่นนะครับเลขเด่นสามตัวนะครับ ก็มีชุดข้อมูลนะครับเหมือนกันนะครับทั้งหมด สามถึงสี่ ชุดนะครับ ที่กำลังเดินดีนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขแบบไหนนะครับก็ พี่ๆนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ได้รับชมกันนะครับในคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับหากมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับ พี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ